เป็นอาหารเสริมที่เราไม่เคยรีวิวมาก่อนแปลกมากพลิกวงการอาหารเสริมได้เลยนะครับทุกคนอยากให้ลืมอาหารเสริมตัวก่อนๆที่บุ้มเคยรีวิวไปเลยไม่เหมือนกันอย่างสิ้นเชิง นี่ทุกคนนี่คือคอลลาเจนที่เราเพิ่งเทใส่ลงไปกลายเป็นน้ำใสเหมือนน้ำเปล่าอย่างนี้อันนี้คือคอลลาเจนนะไม่ใช่น้ำเปล่า ฮัลโหลสวัสดีครับ ทุกคนครับวันนี้ตื่นเต้นมากที่จะได้มารีวิวอาหารเสริมตัวใหม่ซึ่งเป็นอาหารเสริมที่เราไม่เคยรีวิวมาก่อนแปลกมากเป็นอาหารเสริมที่แบบพลิกวงการอาหารเสริมได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็อยากให้ลืมอาหารเสริมตัวก่อนๆที่บุ้มเคยรีวิวไปเลยจะบอกว่าไม่เหมือนกันอย่างสิ้นเชิงจริงๆถ้าใครติดตาม ไอ จี บูมจะเห็นว่าก่อนหน้านี้บูมลง story กินน้ำอะไรไม่รู้แปลกๆขาวๆใสๆ นั่นแหละครับคือสิ่งที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นั่นก็คือคอลลาเจนคอลลาเจนที่บูมจะมารีวิวในวันนี้นะครับไม่ใช่คอลลาเจนที่เพื่อความสวยเพื่อผิวใสเพื่อผิวเนียนเพื่อผิวนุ่มเพื่อผิวฟูอย่างเดียวคือคอลลาเจนตัวนี้อย่างที่บูมบอกว่าเป็นคอลลาเจนเพื่อสุขภาพคือที่บูมหันมาหาอาหารเสริมหรืออะไรที่ช่วยเรื่องสุขภาพเพราะว่าก่อนหน้านี้จำได้ไหมบูมหยุดกินคอลลาเจนไปนานมากด้วยเหตุผลที่ว่าบูมจะลดความอ้วนคอลลาเจนน่ะโดยเฉพาะเป็นแบบน้ำนะจะมีน้ำตาลอยู่เยอะมากซึ่งมันจะทำให้เราอ่ะยากต่อการลดน้ำหนักเหมือนเรากินน้ำตาลทุกวันซึ่งมันเป็นไปได้ยากที่เราจะลดความอ้วนบูมปฏิญาณไว้ในปีนี้สองอย่างก็คือทำ YouTube แบบจริงจังซึ่งเรากำลังทำกันอยู่กับอีกอย่างหนึ่งคือการลดความอ้วนยันเดือนสิบน้ำหนักบูมยังหกสิบห้าเท่าเดิมเฮ้ยมันจะหมดปีแล้วเราควรจริงจังกับการลดน้ำหนักหรือว่าเป้าหมายของเราแค่สองอย่างนั้นเองช่วงนี้บูมก็เลยควบคุมอาหารแล้วก็เลยเลือกกินมากขึ้นบูมก็เลยเปลี่ยนใหม่หมดเลยแม้กระทั่งคอลลาเจนที่บูมเคยกินซึ่งบูมก็เลยได้ลองคอลลาเจนตัวใหม่ก็คือโกโกโลคอลลาเจนนะครับทุกคนเป็นคอลลาเจนที่บูมไม่เคยได้ยินมาก่อนไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยทุกคนแต่ว่าบูมต้องมารู้จักเพราะว่าเป็นตัวหนึ่งที่เราจะหาคอลลาเจนเพื่อสุขภาพอะตัวนี้เลยเด้งขึ้นมาเลยทุกคนเป็นคอลลาเจนที่ไม่มีน้ำตาลไม่มีสีไม่มีกลิ่นและที่สำคัญเขาเป็นคอลลาเจนจากปลานะครับทุกคนซึ่งบูมเคยกินคอลลาเจนจากปลาเมื่อแบบเป็นสิบปีแล้วอะตั้งแต่บูมรู้จักคอลลาเจนอะคอลลาเจนตัวแรกที่บูมกินคือคอลลาเจนจากปลาคอลลาเจนสมัยเนี้ยคือรีวิวแค่สวยใสนุ่มนิ่มนู่นนี่นั่นจะช่วยเรื่องผิวอย่างเดียวแต่คอลลาเจนตัวเนี้ยคือจะช่วยเรื่องสุขภาพที่สำคัญเขาช่วยเรื่องข้อกระดูกด้วยคือบูมเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องการปวดคอปวดนู่นปวดนี้มาตัวเนี้ยสามารถช่วยได้แต่ถามว่าบูมกินมาบูมรู้สึกถึงขั้นแบบว่าเห็นผลชัดเจนไหมมันไม่เห็นคือเขามีแบบผลการวิจัยคือเป็นรูปภาพของการเอ็กซเรย์การทดสอบกับบุคคลว่าก่อนกินเป็นยังไงและหลังกินเป็นยังไงโดยการเอ็กซเรย์ซึ่งแน่นอนว่าบูมไม่ได้เอ็กซเรย์ทุกคนบูมก็เลยแบบว่าไม่รู้ว่าข้อกระดูกของบูมตอนเนี้ยมันเป็นยังไงนะครับทุกคนโคโคโรคอลลาเจนตัวเนี้ยเป็นคอลลาเจนจากปลาซึ่งไม่ใช่ปลาทะเลนะจ๊ะเพราะฉะนั้นคนที่แพ้อาหารทะเลของทะเลกำลังนั่งทำหน้างงอยู่แบบเอ้ยกินไม่ได้แน่เลยกินได้คอลลาเจนตัวนี้ไม่ใช่ปลาทะเลแต่เป็นปลาทิลาเปียถูกหรือเปล่าเรียกถูกหรือเปล่า นั่นแหละทุกคนมันเป็นปลาน้ำจืดและที่สำคัญคอลลาเจนตัวนี้นะครับเขามีนวัตกรรมเขามีนวัตกรรมยังไงก็คือหนึ่งเลยเวลากินเนี่ยเขาจะช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนในร่างกายของเราคือกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนของตัวเราเองเนี่ยสองช่วยกระตุ้นการสร้างไฮยาลูรอนิกก็คือไฮยาลูรอนที่เราได้ยินทุกอย่างอยู่ในไฮยาลูรอนอยู่ในครีมอยู่ในต่างๆนะคืออันเนี้ยอยู่ในร่างกายเราเลยผลก็คือเหมือนการสร้างความชุ่มชื้นให้กับผิวก็คือไม่ต้องกินอันเนี้ยเพื่อช่วยเสริมอย่างเดียวคือเขาช่วยให้ร่างกายเราอะเสริมสร้างได้เองด้วยและก็สามที่บูมอวยไปเยอะมากก็คือช่วยเสริมสร้างข้อต่อหรือเรื่องกระดูกนะครับทุกคนและที่สำคัญตัวนี้เป็นคอลลาเจนที่มีนวัตกรรมอีกอย่างหนึ่งคือเขาเรียกว่านวัตกรรมเวลเน็กเขาจะช่วยให้คอลลาเจนตัวนี้ถูกดูดซึมในโมเลกุลที่เล็กมากๆเรียกได้ว่าเป็นแบบโมเลกุลที่เล็กที่สุดแล้วที่มีในตอนนี้ก็ว่าได้อะก็คือการถูกดูดซึมแบบไดเปปไทด์ซึ่งเราอาจจะงงว่าแบบไดเปปไทด์อะไรเอาง่ายๆก็คือแบบกินคอลลาเจนตัวนี้เข้าไปอะสามารถถูกดูดซึมได้เลยโดยที่ไม่ต้องผ่านการย่อยใดๆในร่างกายดูดิทุกคนมันขนาดนั้นนะและแน่นอนว่าทุกคนข้อดีของการถูกดูดซึมแบบไดเปปไทด์ก็คือจะทำให้เราเห็นผลไวแล้วก็ได้ผลจากคอลลาเจนเนี่ยเยอะหรือว่าแบบเกือบเต็มร้อยอะหลักๆของเขานะครับคำเคลมของเขาก็คือจะเป็นช่วยบำรุงพวกผมเล็บข้อต่อกระดูกนี่คือสิ่งที่ได้จากคอลลาเจนตัวนี้ด้วยนะนอกจากเรื่องที่เป็นแบบผิวพรรณที่เราจะต้องได้อยู่แล้วอะจากคอลลาเจนและคอลลาเจนตัวนี้นะครับเป็นคอลลาเจน pure จากประเทศญี่ปุ่นเป็นคอลลาเจนนำเข้าและที่สำคัญคอลลาเจนตัวนี้ผลิตจากบริษัทมิตะเจลาตินจำกัดซึ่งเป็นบริษัทที่ครองการตลาดอันดับหนึ่งของคอลลาเจนที่ประเทศญี่ปุ่นแน่นอนว่าไม่ใช่คอลลาเจนธรรมดาไม่ใช่คอลลาเจนที่แบบโบโบเบเบทั่วไปซึ่งคอลลาเจนของเขานะครับจะมีแบบกล่องแบบนี้ก็คือแบบที่บูมกินอยู่นี้ซึ่งก่อนหน้านี้บูมกินแบบซองก็คือซองแบบนี้นะครับทุกคนตัวนี้ราคาจริงๆตอนที่บูมซื้อมาตอนแรกอ่ะห้าร้อยเก้าสิบบาทมีทั้งหมดสิบซองแล้วก็ตัวนี้เก้าร้อยเก้าสิบบาทมีทั้งหมดยี่สิบสี่ซองอันนี้คือบูมเปลี่ยนมากินแบบกล่องแล้วแล้วจะบอกว่าตอนนี้บูมสั่งไปเพิ่มทั้งแบบกล่องและแบบซองเพื่อที่จะเอามาให้แม่กินเพราะอย่างที่บอกว่าเขาช่วยเรื่องข้อต่อเรื่องกระดูกเรื่องต่างๆคือไม่ใช่คอลลาเจนเพื่อความสวยงามอย่างเดียวมันเป็นทางเลือกเพื่อสุขภาพไปแล้วว่าทุกคนและที่สำคัญตอนที่บูมสั่งล็อตสองอะเขาลดราคาทุกคนคือเขามีโปรโมชั่นแบบซองเหลือสองร้อยเก้าสิบและแบบกล่องเหลือแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทและเพิ่งรู้ว่าเขามีโปรโมชั่นบ่อยมากคือถ้าใครอยากได้นะไปหาซื้อเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้เขามีทั้งเพจ ไลน์ และเว็บไซต์นะครับทุกคนก็คือเดี๋ยวจะลงไว้ให้ใต้ description นี้ด้วยนอกจากคอลลาเจนตัวนี้นะครับเขาทำมาจากปลาเขายังมี acerola cherry ด้วย acerola cherry ใครๆก็ต้องรู้จักนะเพราะว่าเป็นพืชที่เป็นผู้เป็นพืชตระกูลเป็นผู้ตระกูล เป็นพืชเป็นพืชตระกูลเบอร์รี่ที่มีวิตามินซีสูงที่สุดเป็นอันดับต้นๆและที่สำคัญ acerola cherry ไม่ทำให้ระคายเคืองกระเพาะอาหารอ่ะทุกคนพูดมาขนาดนี้เดี๋ยวจะกินให้ดูสักหน่อยสำหรับคนที่ไม่ได้ติดตาม ไอ จี และไม่ได้เห็นบุมกินมาก่อนหน้านี้นะครับนี่คือแก้วน้ำที่บุมเตรียมไว้แล้วนะครับแล้วก็เป็นน้ำอุณหภูมิห้องนะครับทุกคนการกินคอลลาเจนน่ะหรือว่าการกินน้ำมากินอุณหภูมิห้องดีที่สุดนะครับแล้วก็ห้ามชงกับน้ำร้อนนะและนี่คือซองคอลลาเจนของเขานะครับแกะออกมาเทลงไปอย่างนี้ได้เลยนี่ทุกคนอันนี้คือตอนที่เทลงไปแล้วยังไม่ได้คนนะจะบอกว่าผงคอลลาเจนเขาอะเป็นสีขาวๆเห็นไหมทุกคน นี่ทุกคนนี่คือคอลลาเจนที่เราเพิ่งเทใส่ลงไปกลายเป็นน้ำใสเหมือนน้ำเปล่าอย่างนี้อันนี้คือคอลลาเจนนะไม่ใช่น้ำเปล่าอย่างที่บอกว่าเขาไม่มีสีไม่มีกลิ่นและไม่มีรสชาติหลายๆคนถามว่ากินคอลลาเจนจากปลาจะคาวไหมเพราะว่ากลัวคาวมากสำหรับบูมคือไม่คาวเลยกินง่ายมากๆอ่ะเดี๋ยวจะกินให้ดูด้วย หมดจะบอกว่าเป็นคอลลาเจนที่แบบกินง่ายมากๆและที่สำคัญคือพลิกวงการคอลลาเจนที่เราเคยรีวิวมาเลยนะครับถามว่าบูมกินมาบูมรู้สึกอะไรบ้างนะครับทุกคนก็บอกว่าบูมชอบมากๆเลยอย่างแรกเลยก็คือไม่มีน้ำตาลไม่หวานแต่ก็ไม่ได้กินยากแล้วก็ไม่อ้วนนะครับทุกคนสำหรับคนที่แบบกลัวอ้วนในการกินอาหารเสริมกินคอลลาเจนหรือว่าอะไรต่างๆเพราะว่าอันเนี้ยต้องกินตอนก่อนนอนหรือว่ากินตอนเช้าแล้วแต่เราได้เลยแต่สำคัญคือต้องกินตอนท้องว่างสำหรับการกินคอลลาเจนที่ดีที่สุดไม่ว่าตัวไหนก็แล้วแต่และที่สำคัญคอลลาเจนตัวนี้เป็นคอลลาเจนที่มาจากบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือมากซึ่งคำว่าคอลลาเจนที่มีนวัตกรรมเนี่ยถ้าเป็นบริษัทเล็กๆอ่ะไม่สามารถทำได้หลังจากที่บูมได้กินมาเนี่ยบูมรู้สึกว่าโอเคมากๆกับคอลลาเจนตัวนี้นะครับและสำคัญคือเรื่องผิวจะบอกว่าเขาก็ยังไม่ทิ้งความเป็นคอลลาเจนก็คือจะช่วยเรื่องผิวผิวที่แบบผิวมีความละเอียดผิวมีความนุ่มผิวมีความเนียนและที่สำคัญนะครับทุกคนที่ชอบจริงๆอ่ะเขาช่วยเรื่องแบบกระดูกนู่นนี่นั่นต่างๆแล้วเป็นคอลลาเจนจากปลาโอเคสำหรับคอลลาเจนตัวนี้นะครับก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่แบบเซอร์ไพรส์มากๆเป็นอะไรที่แบบว่าแปลกมากๆสำหรับนวัตกรรมการกินคอลลาเจนซึ่งบูมกินมาหลายตัวกินมาเยอะมากนะแต่ตัวนี้เป็นอะไรที่แบบแปลกสุดๆนะครับทุกคนและที่สำคัญนะครับราคาก็คือไม่แพงเลยก็ถ้าใครอยากลองกินนะครับก็คือลองสั่งกินดูก่อนได้นะครับมีทั้งแบบซองแบบนี้แล้วก็แบบกล่องแบบนี้นะครับชื่อว่าโคโคโรคอลลาเจนนะครับทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด subscribe channel นี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้บูมด้วยนะครับใครอยากให้ทำคลิปอะไรคลิปอะไรเป็นกระแสหรืออยากให้ลองของแปลกหรืออยากให้หาอะไรที่แบบเกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้นะครับทุกคนมารีวิวก็คอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน อ๋อเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย อ๋อฝากติดตาม ไอ จี ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามแฟนเพจด้วยนะครับจะบอกว่า ไอ จี อัปเดตบ่อยมากเวลากินอะไรลองอะไรไปดูนะครับทุกคนบ๊ายบาย